สำหรับการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และการออกเสียงประชามติในวันที่ 8 กุมภาพันธ์นี้นะคะ จะเป็นอย่างไรในความคิดเห็นของกลุ่มคนรุ่นใหม่ Gen Z กลุ่มคนเหล่านี้อยากจะได้นโยบายด้านไหนในการพัฒนาประเทศ ติดตามจากรายงานนี้กันค่ะ
อีกไม่กี่วันข้างหน้าประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่วันสำคัญวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และการออกเสียงประชามติ ซึ่งประชาชนจะได้ใช้สิทธิ์กำหนดทิศทางอนาคตของประเทศ และหนึ่งในกลุ่มที่ถูกจับตามองมากที่สุดในการเลือกตั้งครั้งนี้ คือเด็กรุ่นใหม่หรือ Gen Z ซึ่งจะเป็นเสียงส่วนหนึ่งในการช่วยกำหนดอนาคตของประเทศ
ก็รู้สึกตื่นเต้นนิดหน่อยค่ะ เพราะว่าการเลือกตั้งที่กำลังจะถึงนี้ก็เป็นการเลือกตั้งครั้งแรกที่เป็นการเลือกตั้งใหญ่ค่ะ แต่ก็รู้สึกว่าเป็นก้าวแรกที่สำคัญในชีวิตนะคะ เพราะว่าเราก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ได้ช่วยพัฒนาประเทศชาติอย่างจริงจังมากยิ่งขึ้นค่ะ อยากได้คนที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลค่ะ คนที่มองเห็นปัญหาและพร้อมที่จะพัฒนาประเทศชาติจริงๆ วันที่ 8 กุมภาพันธ์นี้นะคะ การเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยเป็นการเลือกตั้งที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งสำหรับประชาชนชาวไทยค่ะ มันจะช่วยกำหนดอนาคตทั้งตัวคุณเองแล้วก็ลูกหลานของคุณด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงของตัวเองกันค่ะ
ซึ่งเด็กรุ่นใหม่ในวันนี้เติบโตมากับโลกดิจิทัล การติดตามข่าวการเมือง ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงหน้าหนังสือพิมพ์หรือโทรทัศน์ แต่เข้าถึงได้ตลอด 24 ชั่วโมง ผ่านโซเชียลมีเดีย คลิปดีเบต และแพลตฟอร์มออนไลน์ทำให้คนรุ่นใหม่จำนวนมาก เริ่มตั้งคำถาม ศึกษาข้อมูล และเปรียบเทียบนโยบายก่อนตัดสินใจเลือก
ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าตอนเด็กๆเราก็เลือกประธานนักเรียนอยู่ในโรงเรียน ตอนนี้เราโตขึ้นมาระดับหนึ่งแล้ว เราก็ได้เลือกในสิ่งที่ใหญ่ขึ้นนั่นก็คือการเลือกตั้งค่ะสำหรับตัวหนูรู้สึกว่าหนึ่งเสียงก็สำคัญค่ะ ขอเชิญชวนทุกคนนะคะมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงของตัวเองค่ะ เพื่อที่เราจะได้เปลี่ยนแปลงประเทศของเราค่ะ
สำหรับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งครั้งแรกการเลือกตั้งครั้งนี้ไม่ใช่เพียงไปกาบัตรแต่คือการเรียนรู้บทบาทความเป็นพลเมือง หลายคนเริ่มทำความเข้าใจขั้นตอนการเลือกตั้ง สิทธิและหน้าที่ของตนเอง เพื่อการใช้เสียงในวันที่ 8 กุมภาพันธ์เป็นไปอย่างถูกต้องและมีคุณภาพ
นโยบายที่อยากเห็นแล้วก็ที่ชอบนะคะอาจจะเป็นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางด้านเศรษฐกิจค่ะ เพราะว่าประชาชนส่วนใหญ่แล้วในจังหวัดกาญจนบุรีก็จะเป็นพวกแบบเกษตรกรนะคะและแต่ละปีที่ผ่านมาก็จะมีปัญหาในเรื่องของพืชผลทางการเกษตรราคาต่ำอะค่ะก็เลยอยากเห็นนโยบายทางด้านนี้หนึ่งเสียงของเราคือสำคัญมากๆเมื่อรวมกับคนอื่นๆแล้วนะคะก็ทำให้บ้านเมืองของเราเปลี่ยนแปลงได้ค่ะและนอกจากนี้ยังคิดว่ามันเป็นการแสดงจุดยืนแล้วก็เป็นความรับผิดชอบต่อสังคมค่ะก็อยากเชิญชวนทุกคนนะคะให้ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันนะคะแล้วก็อยากให้เปิดใจยอมรับนโยบายหลายๆมุมของหลายๆพรรคนะคะแล้วก็ใช้สิทธิ์ตัวเองอย่างมีสตินะคะเพราะว่าหนึ่งเสียงของเราในวันนี้นะคะจะส่งผลต่ออนาคตของพวกเราทุกคนค่ะ
เสียงสะท้อนจากผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งหน้าใหม่ บอกตรงกันว่าการตัดสินใจเลือกไม่ได้ดูเพียงภาพลักษณ์หรือคำพูด แต่ให้ความสำคัญกับนโยบายที่เกี่ยวข้องกับชีวิตจริง
ครั้งนี้นะคะเป็นครั้งแรกค่ะ ก็ส่วนตัวก็ รู้สึกว่าสำคัญค่ะ ด้วยความที่เป็นเลือกตั้งสสค่ะ สามารถที่จะช่วยให้เป็นการขับเคลื่อนประเทศให้ได้มากขึ้นค่ะ อยากเห็นประเทศไทยนะคะ พัฒนามากขึ้นค่ะ ทั้งในหลาย ๆ ด้านค่ะ ทั้งด้านเศรษฐกิจค่ะ ด้านสิ่งแวดล้อมหรือด้านอื่น ๆ ค่ะ จะเลือกผู้นำที่เหมาะแก่ ผู้นำยุคใหม่ค่ะ ที่เข้ากับ Gen Z ค่ะ อย่างเช่นหลาย ๆ หลาย ๆ อย่างเป็นนโยบายที่เกี่ยวกับมาใช้ในการ ดำเนินการในยุคนี้ค่ะ ค่ะ ก็ขอเชิญชวนทุกคนนะคะ พี่ๆน้องๆนะคะ หรือลุงป้าๆทุกคนนะคะ มาใช้สิทธิ์ใช้เสียงในวันที่ 8 นี้ค่ะ
จะเห็นได้ว่าประเด็นที่เด็กรุ่นใหม่ให้ความสนใจ ส่วนใหญ่อยู่ใกล้ตัว ทั้งระบบการศึกษาเศรษฐกิจค่าครองชีพ และสิ่งแวดล้อม การเลือกตั้งครั้งนี้อาจเป็นเพียงก้าวแรกของเด็กรุ่นใหม่หลายคน แต่คือก้าวสำคัญที่เขาจะได้ใช้เสียงของตนเอง ร่วมกำหนดทิศทางอนาคตของประเทศ ในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 เสียงแรกของ Gen Z กำลังจะถูกนับรวม เป็นพลังของประชาธิปไตยไทย ทีมข่าว NBT ภาคกลางรายงาน